สวัสดีครับสบายดีนะครับวันนี้ผมจะมา reaction เพลงหนึ่งที่น้องชายนะครับซึ่งเป็นศิลปินนะครับให้ reaction หน่อยนะครับก็คือเพลงเป็นได้เพียงนะครับ Backteria นะครับ Back Back Backteria นะครับเป็นได้เพียงนะครับเพลงนี้ยอดวิวอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบครั้งแล้วนะครับสำหรับน้องชายคนนี้นะครับ ยอดวิวการติดตามยอดคนติดตามอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคนนะครับเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นได้เพียงนะครับ Backteria
เป็นได้เพียงที่สองเจ้าให้เป็นพี่น้อง
ไปนั่งอยู่ร้านกาแฟไหนไม่รู้นะ
ก็อยากเป็นคู่ครองได้เป็นตัวสำรองเท่านั้นอยากเป็นคนของใจ แต่เจ้ากลับทิ้มไป
เหมือนเพลงไทยเลยอ่ะ
สุดท้ายต้องเสียใจเจ้าบ่ให้ความสำคัญ
ก็ดนตรีสนุกเลย
ทุ่มเท ทั้งใจ เจ้าคนนี้ก็มีแต่ความช้ำใจ ทุ่มเท แทบตายอยากเป็นคนของใจสุดท้ายก็เป็นได้เพียงเท่านี้ เป็นได้เพียงที่สองเจ้าให้เป็นพี่น้องก็อยากเป็นคู่ครองได้เป็นตัวสำรองเท่านั้นอยากเป็นคนของใจ แต่เจ้ากลับทิ้มไป สุดท้ายต้องเสียใจเจ้าบ่ให้ความสำคัญเป็นได้เพียงที่สองเจ้าให้เป็นพี่น้องบ่มีสิทธิ์ครอบครองและเป็นเจ้าของของหัวใจเป็นได้เพียงเท่านี้บ่มีสิทธิ์เปลี่ยนไป บ่มีสิทธิ์เปลี่ยนใจเจ้ามาหาไอ้คน เดียว อยากจะเป็นที่หนึ่งก็ได้เป็นเพียงที่ที่สองอยากจะเป็นคนของใจก็เป็นได้เพียงพี่น้องอยากจะเป็นตัวจริงก็ได้เป็นเพียงตัวสำรองถึงจะหักเธอแทบตายก็คงบ่ได้เป็นเจ้าของทุ่มเทไปทั้งใจก็คงบ่ได้ครอบครองคงบ่ได้ครอบครอง เป็นได้เพียงที่สองเจ้าให้เป็นพี่น้องก็อยากเป็นคู่ครองได้ เป็นตัวสำรองเท่านั้น อยากเป็นคนของใจ แต่เจ้ากลับทิ้งไป สุดท้ายต้องเสียใจเจ้าบ่ให้ความสำคัญ เป็นได้เพียงที่สองเจ้าให้เป็นพี่น้องบ่มีสิทธิ์ครอบครองและเป็นเจ้าของของหัวใจ เป็นได้เพียงเท่านี้บ่มีสิทธิ์เปลี่ยนไป บ่มีสิทธิ์เปลี่ยนใจเจ้ามาฮักอ้ายคนเดียว
ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ต่างจากเพลงนวลนางช่างงามนะครับ เอ่อ เพลงก่อนนั้นที่น้องให้ผม reaction ที่มีกลิ่นอายของความเป็นอะคูสติกกีตาร์เข้ามาด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นแนวแบบแดน
เป็นได้เพียงที่สองเจ้าให้เป็นพี่น้องก็อยากเป็นคู่ครองได้เป็นตัวสำรองเท่านั้น
ซ์นิดนึงนะครับสำหรับดนตรี นะครับ
อยากเป็นคนของใจ แต่เจ้ากลับทิ้งไป สุดท้ายต้องเสียใจเจ้าบ่ให้ความสำคัญ เป็นได้เพียงที่สองเจ้าให้เป็นพี่น้อง
น่าจะไปนั่งอยู่ร้านกาแฟอเมซอนหรือเปล่าไม่รู้นะ
บ่มีสิทธิ์ครอบครองและเป็นเจ้าของของหัวใจ
มิวสิกวิดีโอ
เป็นได้เพียงเท่านี้บ่มีสิทธิ์เปลี่ยนไปบ่มีสิทธิ์เปลี่ยนใจเจ้ามาฮักอ้ายคนเดียว
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้ของ Backteria นะครับ เป็นได้เพียง เป็นได้เพียงที่สองนะครับ เพลงนี้ก็เนื้อหาก็โอเคนะผมว่านะ จังหวะดนตรีก็สนุกนะครับ ก็อย่าลืมติดตามน้องเขาด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ และติดตามช่องผมด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ